กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ อยู่กันต่อกับช่วงนี้ค่ะ Entertainment Course
ครบเครื่องบันเทิงเที่ยง
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อคนหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงชื่อ Sean Jindachot หลาย ๆ คนก็จะคุ้นหน้าใจเย็น ๆ ค่ะ <laughs> หลาย ๆ คนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับการเป็นพิธีกรมากความสามารถที่สร้างรอยยิ้ม แล้วก็ความสนุกสนานทางหน้าจอทีวี แล้วก็อาจจะเคยเห็นเขาทางผลงานละครมาบ้างนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ เขากลับมามีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งค่ะ จากกระแสตอบรับของละครเรื่องล่าสุดที่เขาเล่นนะคะ ที่ได้รับการตอบรับดีมากๆ จน Sean Jindachot เนี่ยเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่กำลังถูกจับตามองในตอนนี้เลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นกับสกู๊ปพิเศษของเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
คำนั้นก็ไม่ต้องพูดนะ รู้ว่าเรารู้กัน
คำเดียวมันไม่สำคัญเอาว่าเราน่ะรู้ดี รักไม่รักไม่ต้องพูดนะคบกันมาตั้งหลายปี เจอกันมาทั้ง
อ้าวคุณผู้ชมมาตอนไหนคะเนี่ยสวัสดีค่ะพบกับพลอยอีกครั้งนะคะเดี๋ยวขอถอดหูฟังก่อนลืมพบกับพลอยอีกครั้งนะคะในช่วงของสกู๊ปในรายการ Entertainment News ค่ะเพลงเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชมพอจะจำได้นะคะมันเป็นเพลงที่นานมากๆตั้งแต่พลอยยังเด็กๆเลยค่ะพอจะจำแก๊งหินกลิ้งกันได้หรือเปล่าคะถ้าจำได้นะคะต้องนึกถึงคนนี้เลยกึกก้องค่ะถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมค่ะ
ถ้าทางอายุยะจะเป็นเอามากว่ะ
เฮ้ยก้อง แล้วถ้าอายุยะมันออกจากกลุ่มหินกลิ้งจริงๆอะแล้วเองจะทำยังไง
ข้ามยอมหรอกนะเว้ยอย่าลืมสิว่ากลุ่มหมินกิ้งอ่ะเป็นกลุ่มอุดมการณ์นะเว้ยยังไงเราก็ต้องให้อุดมการณ์อยู่ต่อไป
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าพี่ Sean Jindachot เนี่ยเป็นกึกก้องในละครเรื่องกิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้นั่นเองเอาเป็นว่าวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเขาค่ะว่ากว่าจะมาเป็น Sean Jindachot เนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างค่ะ พี่ฌอห์ณอยากจะให้พูดถึงการเข้ามาในวงการของพี่ฌอห์ณนิดนึงค่ะว่าพี่ฌอห์ณเข้ามาในวงการได้ยังไงคะ
ได้ครับก็ตอนเด็กๆคือไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาวงการบันเทิงอยู่แล้วเพราะว่าตัวพี่สาวเราเข้ามาแล้วแล้วคุณแม่ก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันทำงานหนักมากนะลูกต้องเรียนหนังสือก่อนใจจริงอยากทำงานในข้าราชการครับอยากเป็นนายอำเภออยากเป็นอะไรเงี้ยทำการทูตแต่จะพลัดจับผลูมาก็คือมีวันหนึ่ง ไปเดินสยามมั้งแล้วก็มีคนบอกเฮ้ยน้องแบบดูแบบหน้าไทยแปลกๆอะไรเงี้ยอยากให้ไปแคสหนังเรื่องนึงเขาก็นัดที่ทาวน์อินทาวน์นะครับก็ไปทาวน์อินทาวน์ปกติแล้วก็ไป cast เสร็จแล้วก็คือพี่ ดูเลขที่บ้านผิดที่ไป cast ผิดงาน ไอเทปนั้นเนี่ย record ไว้อะดันไป พี่คิงสมจริงสิวภาพได้เห็นพอดี ก็เลยเรียกเราเข้ามาคุยครับ ก็กลายเป็นความโชคดีที่บอกเฮ้ยเนี่ยตอนนี้มีละครกลิ้งไว้ก่อนว่าสอนไว้ ได้แต่หนังเรื่องนั้นไม่ได้นะเพราะหนังเรื่องนั้นเราไปผิดที่ไงนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นเด็กอะตอนนั้นมัน16 17พี่ก็เชื่อว่ากลิ้งไว้ก่อนใครก็รู้จักโดยเฉพาะเด็กผู้ชายเนี่ยจะคุ้นอยู่แล้วเราก็ น่าเป็นโอกาสที่ดีนะก็ถือว่าหาประสบการณ์คุณแม่ก็ตอนแรกก็ค้านไม่อยากให้ทำแต่ว่าไปขอพี่พลอยมา ก็เลยได้ทำนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ เรราตรีถือว่าเป็นละครก้าวใหญ่ในชีวิตของพี่นะครับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนหลายอย่างในชีวิตภายในเวลาแค่ 2-3 เดือนที่ผ่านมา พอละคร on air ได้ประมาณแค่2 วัน มันรับรู้เลยว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปมากมันกระแสมันมาดีใช่ใช่ตกใจมากครับ1 เดือน 2 เดือนผ่านมาถ้าวัดเป็นตัวเลขก็อย่างยอด follow มันขึ้นสูงครับแล้วก็มีงานติดต่อมามากมายแล้วก็ได้รับตำแหน่งจากพันทิพย์อย่างสามีแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราจะวางตัวแบบไหนนะครับถ้าเราขวนขวายหาความสำเร็จเป็นซูเปอร์สตาร์มันไม่มีอะไรแน่นอนทั้งนั้นเพราะว่าทุกวันมีแต่คนเกิดขึ้นมาเสมอแล้วก็มีวันทุกๆวันก็มีคนร่วงลงไปแต่เราถ้าเราให้คำจำกัดความว่าเราอยากเป็นนักแสดงที่ดีอยากเป็นนักแสดงคุณภาพพี่นกสนใจยังอยู่ได้เลยพี่นกฉัตรชัยยังอยู่ได้ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นคนคุณภาพในวงการบันเทิงคุณทำได้แล้วผมว่าอยู่ได้นานเพราะยังมีอีกหลายคนที่อยู่ได้นานแต่ว่าถ้าเราขวนขวายอยากจะเป็นมากกว่าคนอื่นอยากเป็นดาวค้างฟ้าอยากจะเป็น ซูเปอร์สตาร์แบบที่ชีวิตพลิกหน้าพลิกหลังเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรแน่นอนทั้งนั้นนะครับ
สุดท้ายอยากให้พี่ฌอห์ณพูดถึงคำจำกัดความว่ากว่าจะเป็นฌอห์ณ จินดาโชติค่ะ
คำจำกัดความกว่าจะเป็นฌอห์ณ จินดาโชติก็คือ มันเหมือนสีขาวดำนะครับมันเรียบง่ายจนคนมักจะมองข้าม แต่ความเรียบง่ายเนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่ทุกคนรู้สึกว่า เอามาใช้ได้เสมอมันเป็นสีพื้นที่เหมาะกับทุกๆคน อาจจะไม่ได้โดดเด่นสะดุดตาใครแต่มันก็อยู่ได้นานตลอดมานะครับนั่นก็คือน่าจะเป็นแบบผมเนี่ยแหละครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กว่าจะมาเป็นฌอห์ณ จินดาโชติไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่มีความฝันแค่ตั้งใจทำมันให้ดี แค่นั้นความฝันก็จะสำเร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้พลอยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าคอภาพยนตร์ห้ามพลาดนะคะ เพราะเรามีหนังทำเงินประจำสัปดาห์รวมไปถึงหนังเข้าใหม่